คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม กับโครงการบริการวิชาการที่สร้างพื้นที่ท่องเที่ยวให้กับชุมชนถึง สี่ พื้นที่ต่อปี สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละห้าสิบ สร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ และร้านค้าชุมชนมากกว่า สามสิบ ร้านค้า และสร้างนวัตกรรมในโครงการจำนวน สอง นวัตกรรม จะเป็นอย่างไรนั้น เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโครงการเพิ่มมูลค่าสินค้า และบริการการท่องเที่ยวเชิงเกษตรตามวิถีเกษตรกรรม ของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ กลุ่มตลาดมีเขียว ตำบลราวต้นจันทร์ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยกันเลยครับ
ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก ภายใต้ชื่อตลาดมีเขียว ซึ่งจัดขึ้นที่สวนมีเขียว ตำบลราวต้นจันทร์ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย การจัดตลาดนี้ใช้แนวคิดแบบเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อสร้างตลาดมีเขียวให้เป็นจุดจำหน่ายสินค้าที่มีความน่าสนใจ และสร้างความแตกต่างจากตลาดในรูปแบบเดิม รวมถึงได้สื่อสารอัตลักษณ์ความหลากหลายทางชีวภาพและความหลากหลายทางวัฒนธรรมของพื้นที่ อันบ่งถึงความเป็นตัวตนของคนในท้องถิ่น ผลการดำเนินงานในปีนั้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจของพื้นที่ตำบลราวต้นจันทร์ได้อย่างชัดเจน เนื่องจากแต่ก่อนในพื้นที่ไม่มีการเปิดพื้นที่การขาย แต่เมื่อโครงการเข้าไปบริการวิชาการให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การจัดสรรพื้นที่ การให้ความรู้เชิงวิชาการที่เกี่ยวข้อง จึงทำให้ชุมชนสามารถเปิดพื้นที่การขาย และดำเนินการขายสินค้าได้ด้วยตัวเอง มีรายได้เข้าชุมชนประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท เราสามารถสร้างตลาดมีเขียวให้เป็นพื้นที่การขายที่เข้มแข็ง มีการรวมตัวของเกษตรกรจากกลุ่มต่างๆ มากกว่า ห้าสิบ เครือข่าย ซึ่งสามารถขับเคลื่อนได้อย่างเข้มแข็ง และเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน และเมื่อสวนมีเขียว ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นแบบประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจกรรมแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจึงประยุกต์ใช้องค์ความรู้จากโมเดลตลาดมีเขียวนำไปสู่การแบ่งปันองค์ความรู้สู่ชุมชนข้างเคียง เพื่อจัดบริการทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตามวิถีเกษตรกรรมของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์กลุ่มตลาดมีเขียว อีกสามพื้นที่ได้แก่ ไร่ฟุ้งเฟื่องเมืองบางขัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย รุจิรากรีนฟาร์ม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย และสวนทิสา อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย โดยเรามีโจทย์การดำเนินงานในปีนี้ว่า ถ้าโมเดลตลาดสีเขียว ถูกขับเคลื่อนสู่กลุ่มเครือข่ายอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว เกษตรกรในพื้นที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างเข้มแข็งยั่งยืน
ครับสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะฮะเราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เพราะฉะนั้นการที่เราจะลงไปพัฒนาท้องถิ่น ไปส่งเสริม เรื่องต่างๆทั้งอาชีพทั้งชีวิตความเป็นอยู่ในท้องถิ่นนั้นนะจึงเป็นภารกิจหลักของเรา โดยเฉพาะท้องถิ่นเรานั้นนอกจากจังหวัดพิษณุโลกแล้วเนี่ยเรายังมีจังหวัดสุโขทัยอีกหนึ่งจังหวัด ที่เป็นเขตพื้นที่บริการของเราครับเรื่องของตลาดมีเขียวเนี่ยที่เห็นเด่นชัดที่สุดเลยเนี่ยคือ เอ่อ คณะกรรมการเข้มแข็งมาก และที่สำคัญนอกจากความเข้มแข็งของตัวคณะกรรมการที่เป็นผู้นำของตลาดแล้วเนี่ย ในเรื่องของเครือข่ายค่อนข้างเยอะ แล้วก็เครือข่ายนั้นไม่ใช่มีแค่ในตำบลหรือตำบลที่อยู่ติดๆกัน แต่มีเครือข่ายข้ามอำเภอ ครับสำหรับการที่มหาวิทยาลัยลงไปในชุมชนต่างๆเนี่ย ก็ไปส่งเสริมในหลายๆเรื่องด้วยกันนะทั้งให้ความรู้ทั้งสนับสนุนให้องค์สร้างองค์ความรู้เป้าหมายก็คือต้องการที่จะให้ คนในชุมชนเนี่ยมีความรักมีความสามัคคีมีมิติสัมพันธ์ร่วมกัน เพื่อที่จะยกระดับทั้งรายได้ ทั้งยกระดับทั้งเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีครับ
ก็ในนามผู้บริหารของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ก็ได้มาร่วมติดตามนะคะ การดำเนินโครงการพัฒนากลุ่มตลาดมีเขียวนะคะ ซึ่งก็ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จนปัจจุบันนะคะ ก็ เห็นศักยภาพนะคะของทีมงานของอาจารย์นะคะ ทั้งอาจารย์ดรวศินีมีเคลียเอี่ยมนะคะ แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรขวัญชนกนายจรัญนะคะ ซึ่งได้นำพาทีมงานของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ ได้มาลงพื้นที่ทำงานร่วมกับชุมชนนะคะ จนเกิดตลาดกลุ่มตลาดมีเขียวขึ้นนะคะ ทางคณะเองก็ได้สนับสนุนทั้งเรื่องของทรัพยากรบุคคลนะคะ แล้วก็ให้นโยบายนะคะ แล้วก็เอื้ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดการงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ งบประมาณนะคะ ก็ถือว่า ทีมของท่านอาจารย์นะคะ ทั้งสองท่านนะคะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในการทำงานร่วมมือกับชุมชนนะคะ ทั้งนี้เนี่ยถือได้ว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะคะ สามารถขยายเครือข่ายนะคะ ไปยังตำบลแล้วก็อำเภอข้างเคียงภายในจังหวัดสุโขทัยได้นะคะ ก็หวังว่าหลายๆท่านนะคะ ที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะสนใจเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ตลาดมีเขียวนะคะ ที่ตำบลราวต้นจันทร์ อำเภอศรีสำโรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับกระบวนการบริการวิชาการที่ใช้ในครั้งนี้นะคะ ก็มาจากฐานคิดของ Design Thinking หรือว่าการคิดเชิงออกแบบค่ะ ที่เราจะสร้างตัวกระบวนการหรือว่านวัตกรรมเชิงสังคมขึ้นมานะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันอุดมศึกษาค่ะ เข้าไปขับเคลื่อนหนุนเสริมให้ชุมชนได้ทำงานค่ะ ดังนั้น นวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาในครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างนักวิชาการก็คือสถาบันอุดมศึกษากับชาวบ้านก็คือกลุ่มเกษตรกรนะคะ เราวิเคราะห์ทุนทางกายภาพ เนื่องจากว่าตัวสวนมีเขียวเนี่ยเราได้เคยทำโครงการมาแล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วก็พบว่า ตัวโมเดลที่เราสร้างขึ้นในปีก่อนนั้นน่ะมันสามารถนำมาปรับใช้ได้จริงๆ แต่ว่าตัวโมเดลนั้นมันจะต้องจัดในพื้นที่สวนมีเขียว ทีนี้ด้วยความที่เรามีเครือข่ายที่ค่อนข้างมาก เราก็เลยเกิดการคิดต่อค่ะว่าแล้วเราจะทำยังไงที่มันจะทำให้สวนมีเขียวมันกลายเป็นตลาดที่จะเคลื่อนไปในพื้นที่ต่างๆ หรือว่าสวนอื่นๆของภาคีเครือข่ายที่พร้อมได้ จากนั้นค่ะทางมหาวิทยาลัยก็นำองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะ ในเรื่องของการจัดการ เพิ่มมูลค่าทางอาหารในรูปแบบของ Farm to Table แล้วก็กระบวนการสร้างความรู้โดยการสืบค้นอัตลักษณ์ของแต่ละสวน พอแต่ละสวนได้มองเห็นจุดเด่นของตัวเองอัตลักษณ์ของตัวเองแล้วทีนี้เราก็เริ่มต้นที่จะไปสร้างตัวพื้นที่ต้นแบบหรือว่าสร้างโปรโตไทป์ดังนั้นจากตัวงานเนี่ยมันก็เลยออกมาแล้วก็กลายเป็นนวัตกรรมกระบวนการที่ผ่านการทดลองใช้มาแล้ว แล้วก็เอามาสรุปผลจุดดีจุดด้อยร่วมกับชุมชน ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการขยายผลต่อไปจากนวัตกรรมทางสังคมที่สร้างขึ้นค่ะ
สวัสดีครับผมกิติพงษ์แสงสุขนะครับเป็นเจ้าของสวนมีเขียวครับ ก็ในส่วนของหลังจากที่มีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เข้ามาพัฒนานะครับที่ในส่วนของตำบลราวต้นจันทร์นะครับก็ตอนนี้ก็เข้าปีที่สามแล้วนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดคือการพัฒนาที่ต่อเนื่องครับก็เลยทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีความต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นทุกปีทุกปีนะครับอีกหนึ่งข้อดีของการมีตลาดมีเขียวนะครับณทุกวันนี้สิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือมีกิจกรรมต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องไปรอว่าเมื่อไหร่จะมีหน่วยงานไหนจัดกิจกรรมที่ไหนจะเชิญเราไหมนะครับส่วนหนึ่งของตลาดมีเขียวเองเรามีตลาดเป็นของเราเองมีการจัดกิจกรรมของพวกเราเองนะมีความต่อเนื่องทำให้มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาก็ทำให้พวกเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นมี กิจกรรมที่ให้เกิดรายได้ที่จะเกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตมากขึ้นด้วยครับ
ครับในฐานะที่ผมเป็นกลุ่มเครือข่ายของตลาดมีเขียว ก็คือเราทำงานร่วมกันมาร่วมๆสามปีแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงความสำเร็จผมคิดว่าความยั่งยืนที่ผมมองเห็นดูเนี่ยมันมีจุดหมายมีเป้าหมายแล้วที่เราจะเดินไปถึงตรงนั้น ตอนนี้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ผลการประกอบการของพวกเราเนี่ยการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันทำให้ลูกค้านะครับนักท่องเที่ยวได้รู้จักพื้นที่สวนมีเขียวเอง หรือว่าตามเครือข่ายที่เราออกงานกันนะครับคำว่ากระจุกนะครับแต่เราทำให้มันกระจายในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรหลายๆอย่างนะครับเราจะได้มองเห็นวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่การทำมาค้าขายนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความยั่งยืนนะความมั่นคงของเกษตรกรนะครับที่สามารถพึ่งตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะดำเนินรับกิจกรรมของพวกเราได้ต่อๆไปครับ
สวัสดีครับผมบุญเรืองที่วงศาครับเจ้าของสวนที่สาครับ หลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมเนาะร่วมกับราชภัฏพิบูลสงคราม สังคมได้อะไรจากโครงการนี้นะครับเกิดการรับรู้นะครับคนตื่นนะครับได้ตระหนักรู้ ในเรื่องของ สวนหรือว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรส่วนเรื่องของชุมชนนะครับได้แสดงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชุมชนเกิดขึ้นอย่างเช่นอาหารในวัฒนธรรมที่เป็นอาหารถิ่นส่วนเรื่องของสวนทิสาเองนะครับ โดยทั่วไปแล้วเป็นที่รู้จักมากขึ้นหลังจากจัดกิจกรรมครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ การท่องเที่ยวเชิงด้านของการเกษตรโดยเฉพาะเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วก็ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับสวนทิสาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเปิดโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นครับผมสวัสดีครับ
รุจิรากินฟาร์มนะคะมาจากอำเภอศรีนครนะคะโดยวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านศรีนคร เราเห็นว่า ทางตลาดมีเขียวเนี่ยเป็นการ ให้โอกาส คนในชุมชนให้โอกาสเกษตรกรเน้นไปในเชิงของผักปลอดภัยผักอินทรีย์เราเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยอยากเข้าร่วมมาช่วยกันเดินเดินหน้ากลุ่มเพื่อที่ว่าตลาดที่เนี่ยเข้มแข็งยั่งยืนเราสามารถไปต่อยอดแล้วก็ไปผลักดันคนในชุมชนของเราได้อะค่ะมันเป็นการกระจายความเข้มแข็งไปทั่วทุกอำเภอของจังหวัดสุโขทัยอะค่ะเป็นตลาดมันเหมือนเป็นหน้าต่างเปิดโอกาสให้กับเราเพื่อคนที่เข้ามาแวะเที่ยวชมเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นมีการ สอบถามมีการพูดคุยพบปะกันในงานเราจะมีหน้าเพจนะคะรุจิรากินฟาร์มค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ในส่วนของนวัตกรรมที่ใช้เครื่องมือดิจิทัลในการถ่ายทอดแล้วก็นำเสนอ ที่ถูกเอามาประยุกต์ใช้ในการบริการวิชาการในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวนวัตกรรมหลักๆค่ะ ก็คืออันที่หนึ่ง เรื่องของการตลาดออนไลน์ค่ะ เราก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยได้มีการโปรโมทเส้นทางการท่องเที่ยวหรือว่ากิจกรรมของสวนตัวเอง ผ่านทางเพจ Facebook ของตัวเอง แล้วก็เพจ Facebook ที่เป็นเพจหลักของแต่ละสวนด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าตัวเกษตรกรเนี่ยก็สามารถนำความรู้อะแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ แล้วก็มีผู้สนใจจำนวนมาก สังเกตได้จากตัวคอมเมนต์ต่างๆ ที่เข้ามาซื้อทริปจองทริปนะคะ ส่วนอันที่สอง นวัตกรรมที่สอง ก็คือนวัตกรรมในรูปแบบของ Metaverse ค่ะ เราตั้งชื่อนวัตกรรมของ Metaverse นี้ว่าเที่ยวง่ายๆด้วยปลายนิ้ว ในตัวเนื้อหาของนวัตกรรมค่ะ ก็จะใส่ตัวสวนในเครือข่ายทั้งหมด สี่ สวน ก็คือสวนมีเขียว สวนทิสา สวนรุจิรากรีนฟาร์ม แล้วก็ไร่ฟุ้งเฟื่องเมืองบางสัง ก็จะเป็นบรรยากาศของการท่องเที่ยว แล้วก็จะมีการบูรณาการในตัวรายวิชาการใช้ภาษาไทยเพื่อเป็นผู้ประกาศ โดยการเอานักศึกษาของสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ ที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาผู้ประกาศเนี่ย เข้ามาทำหน้าที่เป็นนักสื่อความหมายชุมชน หรือออกมาเล่าเป็นคนนำเที่ยว เป็นไกด์นักศึกษาให้กับผู้ ท่องเที่ยวในโลกออนไลน์ทั้งหลาย ซึ่งตัวกิจกรรมนี้ค่ะ ก็มีผู้สนใจเข้ามาท่องเที่ยวใน เมตาเวิร์สจำลองของเราเนี่ยมากถึง สองร้อย ท่านนะคะในวันนั้น นักท่องเที่ยวจะได้มองเห็นภาพต่างๆ หรือบรรยากาศการจัดกิจกรรม ทั้งในส่วนของรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอในพื้นที่เดียวกัน คอนเซปต์ของตัวนวัตกรรมนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนแล้วก็ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของกลุ่มตลาดมีเขียวให้กว้างขวางมากขึ้น แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยว ที่ไม่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนในพื้นที่ก็สามารถมองเห็นภาพได้เช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายในเรื่องของการรายงานผลการดำเนินการค่ะ เราก็จะใช้ flipbook ที่เป็นการสรุปเอาตัวองค์ความรู้ต่างๆ ในรูปแบบของอินโฟกราฟิกค่ะ เอามารวบรวมเพื่อที่จะให้เห็นภาพการดำเนินงานตั้งแต่ต้นทางจุดเริ่มต้นของ สวนมีเขียวมันเป็นมายังไง จากสวนมีเขียวมันขยายตัวมาเป็นกลุ่มตลาดมีเขียวได้อย่างไร แล้วก็การโปรโมตต่างๆ หรือการเข้าชมของผู้ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุป โครงการเพื่อที่จะให้มองเห็นความสำเร็จในวงที่กว้างขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมอุเทนลำไยครับ ก็มีวาดภาพเหมือน เพ้นหิน แล้วก็ ของที่อยู่ในสวนนะครับ ขายผักขายอะไรด้วยนะครับ ของที่ปลูกที่บ้าน แล้วก็งานศิลปะก็จะมี เอาหินที่ที่เราเห็นว่ารูปทรงมันสวยงามอย่างเงี้ยเราก็เอามาเพ้นสีครับ เพ้นรูปต่างๆตามบริบทที่ชอบครับ ก็คืออยากจะเขียนอะไร อยากจะวาดอะไรก็วาดลงไปครับ โดยใช้สีอะคริลิกครับ ก็ใครอยากจะไป เรียนวาดรูปก็ได้ เรียน ดรออิ่ง เรียนงานเขียนสีอะคริลิกอะไร เขียนวิวทิวทัศน์ เขียนคนเหมือนอะไรเงี้ยได้ครับ ค่าเรียนก็ชั่วโมงละหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกเพศทุกวัยครับ ได้หมดเลย
สวัสดีค่ะ จากสวนดาดากะลาแลนด์นะคะ จากอำเภอศรีสำโรงนะคะ อ่าพืชหลักของที่สวนจะเป็นส้มโอ จะเป็นเน้นไปที่ส้มโอขาวใหญ่แล้วก็ส้มโอขาวน้ำผึ้งแต่วันนี้ยังไม่มีมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฤดูของการติด ติดดอกติดผล จะมีออกผลได้จริงๆ ก็คือจะอีกสองเดือนข้างหน้า สองถึงสามเดือนข้างหน้าก็จะมีผลผลิตของสวนดาดากะลาแลนด์
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ชื่อเปิ้ลค่ะ มาจากมะค่าฟาร์มค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวศรีนครค่ะ มาจากอำเภอศรีนครค่ะ หลักๆก็ทำเมล็ดพันธุ์ข้าวส่งกรมการข้าวค่ะ แล้วก็ข้าวเนี่ยก็จะทำถ้าเป็นข้าวที่เป็นเมล็ดพันธุ์ก็จะทำในเชิงพาณิชย์ค่ะ แต่ถ้าเป็นข้าวที่บริโภคค่ะ ก็จะเป็นข้าวที่ทำในลักษณะของอินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกค่ะ คือจริงๆจริงๆเราต้องบอกว่าตอนที่เห็นทางสวนมีเขียวอะค่ะโพสต์ผ่าน Facebook นะคะที่จะเริ่มทำตลาดค่ะ เราก็เลยมองเห็นว่า มันเป็นโอกาสอันนึงที่จะเอาคนที่มีความความชอบหรือว่าใจรักในแบบเดียวกันนะคะมา match กันมามา grouping กันเพื่อที่จะบริหารจัดการเพื่อที่จะดำเนินกิจกรรมตลาดร่วมร่วมกันนะคะเพราะว่าคือเปิ้ลกำลังมองว่าในจังหวัดสุโขทัยอะค่ะแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมี main หลักๆอยู่ไม่กี่ที่ค่ะแต่อย่างในพอมาเป็นอำเภอรองๆที่ไม่ได้มีวัตถุโบราณเนี่ยค่ะเราก็จะไม่มีแหล่งเที่ยวดึงคนเข้ามาท่องเที่ยวดังนั้นชุมชนก็จะไม่มีรายได้จากการท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำเกษตรเนาะเป็นภาคเกษตรซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็เลยมองเห็นว่าโอกาสเนี้ยการที่ดึงคนที่ทำเกษตรอะค่ะแล้วเอามาอยู่ในจุดจุดจุดเดียวกันรวมกันเพื่อให้คนเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยมาเลือกในที่ที่เดียวคือมามาที่เดียวแล้วสามารถที่จะช้อปปิ้งได้ครบทั้งหมดเลยอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่มองว่ามันน่าจะเป็นแนวคิดที่ตรงกันก็เลยเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะค่ะก็ ฝากนะคะกิจกรรมดีๆนะคะกับสวนมีเขียวนะคะตลาดมีเขียวของกลุ่มเกษตรกรของจังหวัดสุโขทัยนะคะโอกาสหน้าก็อาจจะไปจัดนะคะเป็นเขาเรียกว่าตลาดมีเขียวสัญจรนะคะในแต่ละอำเภอนะคะเพื่อเป็นการ ขยายโอกาสให้กับแต่ละอำเภอได้เป็นชี้ชี้ชี้จุดนะคะหรือว่าเช็คอินให้แต่ละอำเภอเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะติดตามเพจสวนมีเขียวของเราด้วยค่ะแล้วก็ติดตามข้าวกล้องนะคะของเรามีทั้งข้าวกล้องกขสี่สามข้าวกล้องไลบรารีนะคะฝากติดตามของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สวนป่าบ้านจันหอมนะคะ มาออกบูธนะคะ เอ่อที่เอ่อบ้านตมนะคะของสวนที่สาค่ะ วันนี้เอาผลิตภัณฑ์ที่สวนมาด้วยนะคะ เป็นอย่างแรกเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ที่เราผลิตเองนะคะ อันนี้เห็นใสๆนี่คือเราหมักบ่มจนได้แบบว่าความใสขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีกล้วยค่ะ เป็นกล้วยเบรกแตกค่ะ รสปาปริก้านะคะ ขนมไข่กรอบค่ะ แต่ที่ใช้เป็นไข่ห่านนะคะ ที่สวนมีเลี้ยงห่านด้วยค่ะ แล้วพอจำนวนเขาเยอะๆขึ้นเราก็เลยจำกัด ก็เลยนำไข่ลงมาลองทำขนมดูค่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นคุกกี้สิงคโปร์นะคะ อันนี้เราใช้เมล็ด เอ่อมะม่วงหิมพานต์นะคะ เต็มเมล็ดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝากสวนด้วยนะคะ สวนป่าบ้านจันหอมค่ะ อยู่ตำบลคลองยางค่ะ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นโรงเรียนสอนนวดสุโขทัยอัญชนาสปาแอนด์มัสซาจนะคะ เป็นโรงเรียนสอนนวดแห่งเดียวของจังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้วก็จะเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาพนักงานนวดไทยระดับหนึ่ง มีร้านนวดเพื่อสุขภาพและสปาเพื่อสุขภาพค่ะ รวมถึงมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรนะคะ เป็นออร์แกนิก แล้วก็เป็นสมุนไพรเกี่ยวกับยาดมยาหม่องที่ใช้ในร้านนวดสปาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วรพัฒน์สุริยลังกาค่ะ หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุโขทัย ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวชมค่ะที่ตลาดมีเขียวค่ะ ที่นี่มีเขียวที่นี่มีคุณตรงนี้นะคะ ก็คือทางสภาเกษตรกรจังหวัดสุโขทัยก็ได้ได้ส่งตัวแทนค่ะให้เราเนี่ยได้เข้ามาร่วมกิจกรรมมาเที่ยวชมตลาดที่นี่ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขามีมากมาย จุดเด่นของตลาดมีเขียวก็จะมีในส่วนของเรื่องเกษตรอินทรีย์เกษตรวิถีธรรมชาติค่ะปลอดภัยแน่นอนถ้ามาที่นี่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือตลาดเป็นตลาดที่เกิดจากเกษตรกรจากชุมชนเองจริงด้วยด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพวกเขาเข้มแข็งค่ะเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะคะถ้ามีโอกาสก็จะได้มาเที่ยวชมตลาดมีเขียวไม่ว่าจะตลาดมีเขียวจะเขาเรียกว่า on tour ไปตรงไหนก็อยากเชิญชวนค่ะให้ให้ผู้บริโภคให้ทุกท่านลองลองเปิดใจแล้วก็ลองมาเที่ยวตลาดมีเขียวตลาดมีคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ